มีขนมไหมบ้าน
มาเอาขนมเรามาเล่นแหละ นี่ สปาธรรมชาติสุดยอด โอ้ยโอ้ยเพียบเลยวะ โอ้ต่อขนมหมดเลยวะ
เอาเท้าลงมาไว้ตรงเนี้ยมันตอดเต็มเลยเนี่ย
นี่ไงสปาสปา สปาส่วนตัว
นี่ถ้าลงอยู่ตรงนี้ได้นะนั่งตรงเนี้ยโอ้โห
เออ <laughs> ตลกดีว่ะ
จักรจี้เลย